ในช่วงวันสุดสัปดาห์ชุมชน Shiba Inu ได้เห็นการเคลื่อนไหวของราคาสกุลเงินดิจิตอลของระบบนิเวศในขณะที่เขียนสกุลเงินดิจิตอลทั้งสามได้แก่ Shiba Inu โบชิบะสวอปและดอทคิลเลอร์อย่างดิสได้อยู่ในแดนบวกซึ่งบ่งบอกถึงการมองโลกในแง่ดีขึ้นในหมู่ของผู้ที่ชื่นชอบเหรียญมีมในขณะเดียวกันตลาดโลกก็อยู่ในสภาวะสีเขียวเช่นกันซึ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนเริ่มมีความมั่นใจต่อการดำเนินงานของตลาดในอนาคตอีกครั้งในขณะที่เขียนมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลกได้เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวานเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านดอลลาร์และปริมาณได้เพิ่มขึ้นมา แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสามจุดแปดสี่ พันล้านดอลลาร์ดัชนีความโลภและความหวาดกลัวอยู่ที่ สี่สิบ ระหว่างการเขียนดังนั้นเรามาสำรวจการพัฒนาระบบนิเวศของโทเค็นชิบะที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดการเพิ่มขึ้นของราคาในสกุลเงินดิจิตอลได้ โดยทางลูเซียเชื่อว่าเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับโทเค็นชิบะโบและลิทแม้ว่าราคาจะดูปั่นป่วนไปหน่อยเธอยืนยันว่าราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วแต่สิ่งสำคัญที่แท้จริงคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเบื้องหลังแต่ละโทเค็นเหล่านี้นอกจากนี้การจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แบบรวมศูนย์แล้วระบบนิเวศของ Shiba Inu ยังดำเนินการตามแนวทางการเติบโตแบบหลายแง่มุมอย่างกระตือรือร้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งรวมถึงการสร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจหรือ ดี เอฟ การโจมตีเข้าสู่โหมดเมตาเมิร์สและการพัฒนาเกมในขณะเดียวกันคอลเลกชัน Shiba Inu เอ็น เอฟ ที หรือที่รู้จักกันในชื่อของชิบะโบชิกำลังมีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในการพัฒนาซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในภูมิทัศน์ของ เอ็น เอฟ ที นอกจากนี้ลูเซียยังบอกเป็นในถึงอนาคตที่สดใสโดยเน้นย้ำว่ามูลค่าการลงทุนระยะยาวของโบชิบะลิสและอื่นๆเธอเชื่อว่าโครงการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไรเท่านั้นแต่กำลังพัฒนาอย่างแข็งขันโดยรากฐานสำหรับระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวาและเป็นนวัตกรรมใหม่นอกเหนือจากการพัฒนาโทเค็นแล้วระบบนิเวศของ Shiba Inu ยังมีส่วนร่วมในกลยุทธ์เชิงวัฒนธรรมเพื่อการปรับปรุงข้อเสนออื่นอีกด้วยแผนเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาและเพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยชิบะโบลิสและอื่นๆอีกมากมายเพื่อดึงดูดผู้ใช้เข้าสู่ชุมชนของ Shiba Inu ให้มากขึ้นและสร้างประโยชน์ให้กับนักลงทุนสิ่งสำคัญที่สุดคือทีมพัฒนา Shiba Inu กำลังเป็นหัวหอกในการสร้าง ดี แอป ที่เป็นสัญญาว่าจะกำหนดขอบเขตการกระจายอำนาจใหม่นอกจากนี้ความพยายามอันทะเยอทะยานที่มีต่ออาณาจักรของชิโบชิและชิบะเมตาเวิร์สได้ส่งสัญญาณถึงความมุ่งมั่นที่กำหนดอนาคตของระบบนิเวศของสกุลเงินดิจิตอลและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หกเก้าเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบร่วงลงไป ศูน จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีแดง บ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาลงในระยะยาวในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เอง ล่าสุด เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้กำลังที่จะตัดผ่านกับเส้น Signal Line ซึ่งอาจมีแนวโน้มบ่งบอกได้ว่าเหรียญนั้นจะวิ่งกลับเข้าสู่เทรนขาขึ้นอีกครั้ง โดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้เหรียญ Shiba Inu ยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงในฝั่งของตัวโทเค็นโบเองล่าสุด ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่หนึ่งแปด ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นได้ตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line เป็นที่เรียบร้อย ในฝั่งของตัวโทเค็น LEASH เองล่าสุดตอนนี้ LEASH มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบร่วงลงไป หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ของเราได้ยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ